วมาที่คูดถึงนั้นมาทไม่วัดเกี่ยงนอไม่กบด้วยฮะไม่ขวามือตีนตีได้วะนับนิวได้รึวดอ่อเจ็กนิว

chân mực ươn thì đắp bớt vô nó thay nó đắp yên mắc chép đủ năm mét tù và tù không đâu อันนี้ครอบคลของปูุกเกียวก้าดูกผ้าด้านผ้าพีผ้าหนองเนาะมาเก็บกระดูกหรือว่าเก็บอัฐิงงทั้งนี้นี่พันธุ์เหตุยนระคือทั้งผักไตเนาะตอนหมากพันเก็บกระดูกเดี๋ยวพันเก็บไปร้อยน้ำอย่างเดียวต้องน้ำ cú nến đúc, nưng xong đúc, lau công cú nến à, ghép cục khất không tập เรีบแคนได้บ่นี้แหละเรียบแพ่ไหนไ้วคุเรียมมันมันมอนตีเขาบอกเขาเอาบอกเด้อบุมีแล้อบอกเอาเด้อบอกเาไปเรื่องมานเนี่ยฮกับบุมีแด้วก็บอกเอาบ้องอเอาเเอาเนี่ยมาถแาดูถาเดียวคนเดียอ่ะขอจบคลิปแต่สำนึสะกอนเนาะพีคลิปนาพอกันไหม

มีดกไม้่จอดไให้ er like well ีงมาใช้จีนนใ่นขึนเลยฮึใกนหรอดกไม้ต่ว่าเวลาพูกลู้ก็รูกเตาได้ใช่ใช่ได้ใช่เนี่ยบนรถสิได้น่ะอะไรนก้ไเรอมั้หยไ พผมเนี้ยนั่นเป็นบ้านของอาจารย์เป็นไร่นาบนวกเมียนอันนแหละของขึ้นแล้วอ่าท้าเสียง